สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้นะคะ เรายังเรียนอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การอ่านคำในภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนการอ่านเครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายที่ 1 ค่ะ จุลภาคหรือลูกน้ำนะคะ ใช้คั่นคำในการเขียนบรรณานุกรม ใช้คั่นจำนวนเลขนับจากหลักหน่วยไปทีละ 3 หน่วยนะคะ ตัวอย่างเช่น อนุมานราชธน พระยา 2,500 47,000 100,000 ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะ แต่อ่านคำ ประโยค หรือเลขตามจำนวนค่ะ เครื่องหมายที่ 2 ค่ะเด็กๆ สัญญาประกาศ เขียนไว้ใต้ตัวอักษร คำ หรือข้อความที่ต้องการเน้น ตัวอย่างเช่น ขอเชิญเที่ยวงาน ยิ้มรับอรุณ ณ กรุงเทพ เด็กๆ คะ ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย แต่อ่านคำหรือข้อความปกติค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเครื่องหมายวรรคตอนมาฝากเพียงแค่ 2 เครื่องหมาย เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ